ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับน้องนุ่นเนาะค่ะ น้องนุ่นนี่เพิ่นกะเขาเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นกะเขา14เนาะค่ะท่านผู้ชมกะมางวดนี้แล้ว เจ้คำสามตัวเต็งกะมาสอบถามน้องนุ่นเนาะค่ะกะเพิ่นสิได้ตัวไหนเนาะค่ะ น้องนุ่นนี่เพิ่นฝันว่า ผู้เฒ่าหาบของ เอากล่องมาให้เนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของเพิ่นสิเป็นแนวใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเราก็ไปติดตามเรื่องราวความฝันกับน้องนุ่นพร้อมกันเนาะค่ะไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะน้องนุ่นสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้เจค่ำ กะเดินทางลงมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับน้องนุ่นเนาะค่ะ ว่าน้องนุ่นนี่ฝันเนาะค่ะกะงวดที่ผ่านมาน้องนุ่นเพิ่นกะเขาเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเขาแต่ว่าเจค่ำสามตัวเต็งกะ มาหาเพิ่นอยู่บ้านเนาะค่ะ เพิ่นก็นั่งอยู่หน้าบ้าน กะ น้องนุ่นนี่สิฝันจังไดเนาะค่ะกะให้ท่านผู้ชม รับชมรับฟังพร้อมกันเนาะค่ะน้องนุ่นฝันจังไดค่ะ
ค่ะ มื้อคืนวานนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
ก็ฝันว่าบ่รู้ว่าย่างไปไสนะค่ะ
ค่ะ
ย่างไปก็ย่างไปเรื่อยเรื่อยนำทางเนาะ
ค่ะ
ย่างไปแล้วบัดนี้ ไปพ้อกับผู้เฒ่าผู้หญิงผู้หนึ่ง
ค่ะ
บ่รู้ว่าเพิ่นมาแต่ไส เพิ่นนั่นแบกของหาบของมาหลังโก่งโก่งค่อมค่อมแหน่
ค่ะ
ผมยาว ผมยาวนี่ยาวยาว ชุดที่เพิ่นใส่น่ะเป็นชุดดำลากดินมาเลยค่ะ
อืมค่ะ
เพิ่นก็แบกหาบของมา ข้างหนึ่งนั่นแนมเบิ่งคือจั่งเป็นทรงไม้คาน เขาเอิ้นหยังเกาะไม้คาน
ไม้ไผ่เป็นไม้เอาไม้ไผ่เฮ็ดเป็นไม้คานเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ของก็มารุงตุงนังอีกข้างหนึ่งเพิ่นก็แบกมา
ค่ะ
หั้นบ่รู้ว่ามาแต่ไส จุดหมายปลายทางเพิ่น เพิ่นย่างมาแต่ไส บัดนี้ย่างมาแล้ว มาพ้อกันอยู่กลางทางปึ๊บ เพิ่นก็เลยยื่นของให้
ค่ะ
มันสิเป็นกล่องน้อยน้อยสี่เหลี่ยมเนาะค่ะ
อืมค่ะ
ยื่นให้แล้วปั๊บ บัดนี้หนูก็เลยรับเอานำเพิ่น รับเอานำเพิ่นหนูก็เบิ่งอยู่ว่ามันเป็นกล่องอิหยัง บัดนี้ก็ปฏิเสธเพิ่นไป เอาคืนเพิ่นนะค่ะ
ค่ะ
ปฏิเสธเพิ่นไป บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าเอาโลด ให้ หนูก็เลยถามว่าให้หนูบ่หนูว่า
ค่ะ
แม่นเพิ่นก็ว่าจั่งซี้หนูบ่เอาหนูก็เลยว่า
ค่ะ
บัดนี้ เพิ่นก็บอกว่าเอาไปโลดเพิ่นว่าจั่งซี้ ปฏิเสธหลายเทื่อ เพิ่นก็บ่ยอมเนาะค่ะเพิ่นจับกล่องแล้วเพิ่นก็ยัดใส่ถุงกางเกงให้
ค่ะ ค่ะ
ยัดใส่ถุงกางเกงให้ บัดนี้หนูก็เลยถามราคาว่าราคาจักบาท เพิ่นก็บอกว่าราคานั้น99บาท
ค่ะ
99บาท หนูบ่มีเงินจ่ายเดะค่ะ ในความฝันหนูก็ว่าจั่งซี้
ค่ะ
หนูบ่มีเงินจ่ายบ่เป็นหยังเพิ่นว่าจั่งซี้ให้เอาไปเลย ในความเพิ่นเอาไปโลดเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
บัดทีนี้เพิ่นให้แล้วเพิ่นยัดกล่องใส่ถุงกางเกงแล้ว เพิ่นก็ย่างหาบของเพิ่นไปต่อ หาบคอย่างไปย่างไป
ค่ะ
บัดพอหนูหันหลังไปปึ๊บบ่เห็นเพิ่นว่าเพิ่นไปไส
อ๋อหายหนีเลยแม่นบ่
เพิ่นไปเร็วแม่นค่ะเพิ่นไปเร็วเร็วขนาดเพิ่นย่างไปช้าช้าหาบของหนักหนักไป
อ๋อ ค่ะ
บัดหันไปบึบแบบ ไปแบบลึกลับนะคะไปแบบ
ค่ะ
บ่เห็นร่องรอยนะคะ ไปแล้วบัดนี้หนูก็เลยจับกล่องขึ้นมา
อืม
จับกล่องขึ้นมาเบิ่งเพิ่นเอาให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สิเอาไปใช้แนวใดมันเป็นกล่องอิหยังในความฝันหนู
ค่ะ
บ่รู้จักสิใช้
ค่ะ
บัดนี้ ก็เอากล่องใส่ถุงกางเกงบัดนี้ก็ย่างย่างบ่ย่างไปเรื่อยๆนะคะย่างเดินหน้าไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
บัดย่างไปแล้ว บัดนี้รู้สึกว่ารู้เมื่อจั่งซี้นะคะ
ค่ะ
รู้เมื่อขึ้นบัดนี้ก็มากดเบิ่งนาฬิกา
ค่ะ
มาเบิ่งนาฬิกาในโทรศัพท์นั่นก็ช่วงประมาณตี 2เกือบเข้าตี 3ราวๆสิเข้าตี 3
อืม ค่ะ
หนูก็เลยแบบ
ผู้เฒ่านี่ คิดว่าหายตัวแวบไปนี่คิดว่าน้องนุ่นว่าเป็นผีหรือคนแนวนี้
หนูคิดว่าเป็นผีเป็นผีผู้เฒ่าผู้หญิง
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นก็แต่งตัวชุดดำธรรมดาแต่ว่าหน้าตาเพิ่นก็คือคนธรรมดาเฮานี่บ่
หน้าตานี่เป็นหน้าผู้เฒ่าค่ะหน้าผู้เฒ่าเลย
อ๋อ เหี่ยวๆอ๋อ
แม่นเหี่ยวๆย่นๆ ผมนี่ยาวยาวแล้วก็ ชุดเพิ่นนี่เป็นชุดดำชุดดำแบบลากดินไปเลยเป็นชุดยาวยาวลากดินไปเลยนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ แต่ว่าเนี่ยผมยาวๆนี่ผมเพิ่นงอกหรือผมสีดำ
ผมหงอกผมหงอกยาวตกลงมาหลัง
อ๋อ ค่ะสิเป็นผู้เฒ่าผมยาวสีขาวแล้วก็หลังค่อมเนาะ
แม่นหลังค่อม
เพิ่นย่างไป
หลังค่อมแบบเขาเอิ้นหยังเกาะแบกของมาหาบของมาจั่งซี้นะคะ
ค่ะ
บ่รู้ว่าเพิ่นมาแต่ไสเพิ่นย่างมาแต่ไสหรือว่าเพิ่นแบบ มาแบบลึกลับนะคะ
อืมย่างมาแล้วก็ย่างกลับกลับแล้วก็หายแวบไป
ค่ะ
แต่ก็มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะน้องนุ่นน้องนุ่นสิแปลว่าจั่งใดเห็นผู้เฒ่าจั่งซี้นะ
ผู้เฒ่าเนาะเพิ่นให้มาเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นให้มาราคาของเพิ่นน่ะ ก็ราคา99บาทอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
บัดทีนี้แต่ก็อยากให้กันไว้แหน่เด้อค่ะ
ค่ะ
อยากให้กันไว้แหน่ค่ะเพราะว่าเลข6กับเลข9มันตัวเดียวกันนะคะ
ค่ะ
เลขกันของน้องนุ่นเนาะค่ะก็จะมี69 มี69กับ66ค่ะให้กันไว้แหน่เทื่อมันหลอยออกจั่งซี้นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะกันไว้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
กะตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถามว่า น้องนุ่นอายุจักปี
เอออะ
น้องนุ่นนี่
ได้จักปีค่ะ
22ปีสิเข้า23ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
22ย่าง23เนาะ
แม่นๆย่าง23ค่ะ
ค่ะกะความฝันของน้องนุ่นมีเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีค่ะเบิดแล้วค่ะ
ค่ะความฝันของน้องนุ่นก็มีซ้ำนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะก็ ขอขอบคุณน้องนุ่นหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันความฝันเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของน้องนุ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม น้องนุ่นนี่เพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าหาบของมาเนาะค่ะ ผู้เฒ่าหลังค่อมเนาะค่ะ หาบของมาเฮือนเพิ่น เพิ่นกะเอากล่องน้อยๆมาให้น้องนุ่นเนาะค่ะ น้องนุ่นว่าบ่อยากได้บ่อยากได้น้องนุ่นกะปฏิเสธเนาะค่ะ เพิ่นกะบอกว่าเพิ่นสิเอาให้เนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกะเอายัดเข้าในกระเป๋ากางเกงน้องนุ่นเนาะค่ะ กะตัวเลขของเพิ่นกะ99กะกันไว้66เนาะค่ะท่านผู้ชม กะ96กะ22เนาะค่ะ อายุเพิ่นกะ22ย่างเข้าไป23เพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม กะ2544เนาะค่ะตัวเลขของเพิ่น1ธันวา2566ค่ะก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆข่าวสารดังๆเนาะค่ะท่านผู้ชมกะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ